ว่า ช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรา ไม่ได้เจอกัน นะครับในวันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยผมไปชดเชยให้ด้วยประเด็นที่แบบ แน่นแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มข้นมากเลยทีเดียว Valentino Rossi ครับ จับคู่กับคนนี้เลย ฟรานโก มอร์บิเดลลี่ ก็เป็นคู่ของ อาจารย์และศิษย์นะครับอาจารย์และศิษย์ที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับ มาดูเวลากันก่อนนะครับเวลาในการทดสอบที่กาตาร์เมื่อวานนี้นะครับของคู่หู Petronas Yamaha SRT เนี่ย มอร์บิเดลลี่ อยู่ในอันดับที่2นะครับก็ตามหลังรถโรงงาน ตัวใหม่ ของ Yamaha ที่ขี่โดยฟาบิโอ กวาตาราโรอยู่ 0.213 วินาที นะครับ ส่วนรอสซี่ ถือว่า เวลาค่อนข้างจะ แย่เลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้รอสซี่ลงขี่ไปทั้งหมด 50 รอบสนาม กับการทดสอบที่โลแซลในประเทศกาตาร์นะครับ กับรถแข่ง M1 เวลาของรอสซี่เนี่ยตามอยู่ถึง 1.768 วินาทีเลยทีเดียว ตามรถแข่งที่เป็นสเปคโรงงาน แบบเดียวกับที่เขาใช้ลงทดสอบนะครับ 1.768 วินาที นี่คือเวลาที่ค่อนข้างห่างเลยนะครับ แต่รอสซี่เองนะครับบอกว่า ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าตกใจหรอกแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตนักเพราะว่าช่วงท้ายนะครับช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย รถ M1 ของเขามันมีปัญหานิดหน่อย ก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ย พลาดที่จะลงไปทำการทดสอบเพื่อหา Flying Lap กับยางใหม่ที่เป็นยางซอฟต์นั่นเอง นี่คือที่มาของเวลานะครับของรอสซี่ที่ มันไม่ดีนักนะครับ รอสซี่จบการทดสอบวันที่ 2 ที่โลแซลนะครับนี่เลยกับ Official Test ครั้งที่ 1 ที่กาตาร์นะครับอันดับ 20 บนตารางเวลา มันค่อนข้างจะน่าแปลกใจสักหน่อยนึงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปส่วนหนึ่งเนี่ยรอสซี่บอกว่าที่ตามหลังกวาตาโร่ถึง 1.768 วินาทีเนี่ยเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้ใช้ยาง soft ลงไปหา Flying Lap หรือว่า Time Attack อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับกับยางใหม่ด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เขา ไม่มีเวลาต่อรอบที่ดีในช่วงท้ายนะครับ รอสซี่บอกว่าแน่นอนว่าอันดับมันไม่ได้ยอดเยี่ยมรวมถึงเวลาต่อรอบของเขาด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รอสซี่เอง ค่อนข้างจะเครียดเลยนะครับคือเขาบอกว่าเขาไม่มีความรู้สึกอุ่นใจ เวลาที่อยู่บนรถแข่งเลย ไม่รู้สึกแบบสะดวกสบายบนรถแข่ง แถมในช่วงท้ายของวันอาทิตย์นะครับในการทดสอบเนี่ย เขาก็โชคไม่ดีนะครับเพราะว่ามีปัญหากับรถแข่งก็เลยไม่ได้ลงไป ทำการหาเวลา flying lap เพื่อเซตเวลา สำหรับการ qualify นะครับ ตัวรอสซี่เองก็บอกว่าถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาช่วงท้ายเขาก็น่าจะกดเวลาลงไปได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่เอาตามตรงเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาคือ รอสซี่บอกว่าเขายังเร็วไม่พอ ดังนั้น ตัวเขาเองก็จำเป็นจะต้องเช็คข้อมูลร่วมกับทีม และก็พยายามหาแนวทางที่แตกต่างในการทดสอบครั้งต่อไปก็อีก2วันข้างหน้านะครับในวันพุธรอสซี่ นะครับถ้าย้อนกลับไปในวัน เสาร์นะครับรอสซี่จบการทดสอบในอันดับที่14ก็ตามหลังหัวแถวอย่างอเล็กเอสปาการโรอยู่ 0.897 วินาที รอสซี่บอกว่าในวันแรกเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับยางนิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการยึดเกาะ แล้วตลอดทั้งวันเสาร์เลยนะครับพยายามทำงานหนักมาก กับยาง ในวิธีการที่แบบ แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วง มันก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่เจอวิธีแก้เลยนะครับปัญหาหลักๆเลยนะครับที่ รอสซี่เจอ ตัวเขาบอกเลยนะครับว่านั่นก็คือเรื่องของ อัตราเร่งนะครับ รอสซี่บอกว่าเขาเจอปัญหาเรื่องอัตราเร่ง หนักมาก เขาไม่มีการยึดเกาะที่ล้อหลังนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อัตราเร่งที่จะเร่งออกจากโค้งเนี่ยมันไม่มี รอสซี่บอกว่าพยายามที่จะใช้รถแข่งที่ setting สำหรับ2วันนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ก็คือมันก็จะมีรถแข่ง2คันที่เขาได้ลงทดสอบนะครับก็ มันยังหาข้อมูลไม่ได้ดีเลยอะ แต่ว่าตอนนี้การทดสอบก็จบลงแล้วนะครับ รอสซี่ จะไปเช็คข้อมูลแล้วก็พยายามเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดให้มีศักยภาพที่ดีกว่าเดิมในการทดสอบครั้งต่อไป สิ่งหนึ่งที่ เพื่อนๆน่าจะติดตามแล้วก็รอฟังอยู่นะครับรอสซี่นะครับเป็น1ใน2ของนักบิดยามาฮ่า ร่วมกันกับกวาตาโร่นะครับที่ได้ใช้แชสซีใหม่ของปี 2021 ลงทดสอบที่กาตาร์ ของทีมโรงงานนะครับซึ่งยามาฮ่าเนี่ย พุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหาในการเข้าโค้งนะครับปี 2020 พวกเขามีปัญหามาก ในเรื่องของการเข้าโค้งดังนั้น แชสซีปี 2021 คือแชสซีที่พยายามจะ ไปแก้ไขการเข้าโค้งให้มีความใกล้เคียงกับปี 2019 ซึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับกับ A-Spec ด้วยผลงานของฟรานโก มอร์บิเดลลี่ในปีที่ผ่านมา รอสซี่บอกว่า ในวันอาทิตย์นะครับเขาทำงานอย่างต่อเนื่องกับแชสซีทั้ง 2 ตัว 2 ตัวนี้ก็คือปี 2019 นะครับแล้วก็แชสซีของปี 2021 ที่เป็นแชสซีใหม่นะครับ แล้วก็ ยังมีการทำงานกับแชสซีปี 2020 ด้วยคือทีมเนี่ยขนทุกอย่างไปเต็มอัตราศึกมากนะครับอย่างที่ Yamaha บอกไว้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ Rossi บอกเขาบอกว่า แชสซีปี 2021 มันแทบจะไม่ต่าง กับปี 2020 เลย คือเขาบอกนะว่า แน่นอน Yamaha พยายามที่จะปรับแชสซีให้มันมีความใกล้เคียงกับปี 2019 นะครับ Rossi บอกว่ามันเหมือนบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเป็นครึ่งครึ่งกลางๆเป็นลูกผสมระหว่างปี 2019 และ 2020 ซึ่งพอเขาลงไปบิดเนี่ย feeling มันไม่ได้เหมือนที่คาดไว้ feeling มันกลับกลายเป็นเหมือนแค่ปี 2020 มากที่สุดดังนั้นนะครับ Rossi บอกว่า เขาก็จำเป็นจะต้องหาแนวทางที่มันแตกต่างออกไปกับ รถแข่ง นะครับโดยเฉพาะแชสซีใหม่ เพราะเมื่อถ้าเกิดทีมยืนยันว่าจะใช้แชสซีของปี 2021 ลงแข่งขันดังนั้นเนี่ย Rossi แล้วก็ทีมงานของ Petronas Yamaha SRT ก็ต้องพยายามหา setting ใหม่ให้ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ บทบาทของคาร์ล ครัทช์โลเนี่ยก็มีผลกับ Rossi เหมือนกันนะครับ Rossi ให้มุมมองว่าในวันอาทิตย์เนี่ยกวาตาราโร บิยาเลสรวมถึงโมบิเดลลี่ก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับสำหรับ Yamaha ดังนั้นเนี่ยในการทดสอบที่กาตาร์โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างดีของ Yamaha นะครับแต่ตัวของ Rossi เองเนี่ย เป็นหนึ่งคนที่เป็นเพียงคนเดียวในกลุ่มของนักบิด Official Rider นะครับที่มีปัญหาเขาบอกว่าเขาได้ลงไปบิดพร้อมๆกับคาร์ล ครัทช์โลประมาณ 2-3 รอบในช่วงเริ่มต้นของการทดสอบนะครับก็ขี่เหมือนขี่เทียบเคียงกันไปนะครับแต่ อันนี้คือไม่ได้เป็นแผนนะ คือลงไปขี่ แต่ว่าบังเอิญออกไปพร้อมกันนะครับเขาก็ได้พูดคุยกับซิลเวโน กาบูเซล่านะครับคนนี้เคยเป็นหัวหน้าช่างของ Rossi ด้วยนะครับกาบูเซล่าเนี่ยเป็นหัวหน้าช่างของทีมทดสอบให้กับ คาร์ล ครัทช์โลนะครับเขาบอกว่าทั้งคาร์ล ครัทช์โลรวมไปถึงกาบูเซล่าเนี่ยให้ข้อมูล กับเขาได้น่าสนใจมากนะครับ Rossi บอกว่าคาร์ลเนี่ยขี่ได้เร็วมากเพราะว่าเขาเพิ่งที่จะ retire มาจากปีที่แล้วแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับและแน่นอนว่าไอเดียของคาร์ล ครัทช์โลก็น่าสนใจ ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่ Rossi บอกว่านักบิดยามาฮ่าทุกคนจะได้ประโยชน์คือคาร์ล ครัทช์โลขี่รถแข่งของยามาฮ่ามายาวนาน ดังนั้นเนี่ย Rossi บอกว่าไอเดียของคาร์ล ครัทช์โล ในการที่เขาเข้าใจรถแข่งของ Honda RC23V มานานเพราะว่ามันเป็นรถที่ขี่ยากมีแชสซีที่แข็งกว่าแล้วมาเจอแชสซีของ Yamaha ในปี 2021 นะครับ คาร์ล ครัทช์โลจะสามารถแนะนำนักแข่ง Yamaha ได้ว่า คุณควรจะปรับ สไตล์การขับขี่ยังไง นะครับหรือแม้กระทั่งทีมว่าต้องปรับ setting ยังไงเพื่อที่จะทำให้แชสซีที่มันขี่ยากๆเนี่ยมันไปได้ง่ายในโค้งครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า ทางด้านของ คาร์ล ครัชโลนะครับจะสามารถป้อนข้อมูลให้กับรอสซี่แล้วก็นักบิดของยามาฮ่าได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่า ตัวคาร์ล ครัชโลเอง อย่าลืมเมื่อวานเขาก็ล้มไป นะครับกับรถที่เป็น Yamaha Test 1เนี่ยก็ล้มไป1ครั้งแล้วก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแต่ก็โชคดีที่ครัชโลเองนั้น ไม่ได้มี อาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันแปลกใหม่ไปสำหรับรอสซี่เลยนะครับก็คือ ในปีนี้เป็นปีแรก ที่รอสซี่นั้นได้ลงขี่ในคลาสเดียวกันกับน้องชายของเขา นั่นก็คือทางด้านของ ลูก้ามารินีนะครับ แถมเวลาต่อรอบบนตารางหรือว่า time sheet ของรอสซี่เนี่ย ทำได้ไม่ดีเท่าน้องชายด้วยนะครับ รอสซี่ก็บอกว่า จริงๆตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสมากนักนะครับรอสซี่บอกว่าเนี่ยครับลูก้ามารินีรอสซี่บอกว่า ตัวเขาเองก็ได้คุยกับลูก้านะครับเมื่อวานนี้แล้วลูก้าก็ค่อนข้างจะ happy เลยนะครับเพราะว่า race pace ของตัวลูก้าเองเนี่ยทำได้ไม่เร็ว และแน่นอนนะครับว่าลูก้ามารินีเองก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถขยับ step ที่พัฒนาต่อเนื่องจากตั้งแต่ shakedown นะครับเช็ควัน test วันที่ 2 แล้วก็ test ในวันอาทิตย์ ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ รอสซี่ก็บอกว่าในมุมนี้เนี่ยเขาก็ ชื่นชมนะชื่นชมลูก้ามารินีว่า สามารถ ทำผลงานได้ดีแล้วก็เชื่อว่าน้องชายของเขาน่าจะเป็น rookie หนึ่งคนที่สามารถ ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคกับการแข่งขัน MotoGP ในปีแรกของตัวเขาเองด้วยนะครับ นั่นคือ ทั้งหมดของรอสซี่นะครับคือเอาจริงๆในตอนนี้คืองานหลักๆของนักบิดทุกคนนะครับ นั่นก็คือการพยายามหาข้อมูลต่างๆให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะการเปรียบเทียบข้อมูลการใช้แชสซีเก่าแชสซีใหม่ swing arm นะครับรวมไปถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์และสิ่งสำคัญเลยก็คือ Aero Fairing เพราะว่า ในปี 2021 เนี่ยต้องเข้าใจเลยนะครับ เราต้องจำกันให้ได้ว่า ทีมโรงงาน4ค่ายนะครับไม่สามารถพัฒนาเครื่องยนต์ได้ นะครับถึงแม้ว่าโอเค KTM มี1ค่ายที่เป็น Big 4นะครับBig 6 เอ้ยขออภัย Big 5 สิ เป็น Big 5 นะครับคือ5ทีมแรกที่ผลงานดีที่สุดเนี่ยเป็นทีมเดียวที่จะสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ได้แต่ KTM เองก็ออกมายืนยันก่อนหน้านี้นะว่าพวกเขาจะไม่ใช้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ย ในการที่เอาเปรียบทีมคู่แข่ง ดังนั้น KTM จะไม่ได้ พัฒนารถแข่งใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกเขาบอกว่า มันก็จะเป็นรถที่มีพื้นฐานมาจากปี 2020 นั่นแหละนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็อาจจะปรับปรุง เล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อให้รถมันมี balance ที่ดีเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าแนะนำเครื่องยนต์ที่เป็น super engine อย่างที่หลายๆ ทีมกลัวกันเนี่ย พวกเขาก็ต้องทุ่มงบประมาณหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะการทำงานในห้องวิจัยมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ต้องมาติดตามมันดูนะครับ ในเคสของรอสซี่ แฟน ๆ อาจจะต้องไปรอลุ้นกันอีกสักหน่อยนึงนะครับ กับการทดสอบครั้งที่ 2 ที่กาตาร์มีอีก 3 วัน ก็ต้องมาดูนะครับว่า ทีมโรงงานยามาฮ่า จะเลือกใช้แชสซีตัวไหน ในมุมของผมนะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ดูแล้วก็วิเคราะห์เข้าไปเนี่ย ยามาฮ่าก็น่าจะได้ใช้แชสซีตัวใหม่นี่แหละก็คือ 2021 แต่คนที่ยังไม่ได้ทดลองแชสซีใหม่ นั่นก็คือมาวิก BRS นะครับ BRS ยังไม่ได้ใช้แชสซีใหม่ลงทดสอบนะครับ เขาทำงานกับแชสซีเก่าอยู่ ดังนั้น ก็ต้องดูอีกกันแหละ เพราะว่า นักบิด 2 คนสมมุตินะ สมมุติถ้า มาวิก BRS และฟาบิโอกวาตาโร มีความเห็นแตกต่างกันในการเลือกแชสซีเนี่ย ก็ต้องไปวัดใจกับทีมวิศวกรอีกทีหนึ่งว่า จะใช้ base ของปี 2020 ในการพัฒนาแล้วค่อยอัปเกรดเป็นแชสซีปี 2021 หลังจากที่ผ่านช่วงของการแข่งขันในสนามแรก ๆ ไปไหม หรือ ตัดสินใจใช้แชสซีใหม่นะครับตั้งแต่แรกเลย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้งรอสซี่เองหรือกวาตาโรเองก็บอกว่า มันเป็นลูกผสมระหว่างแชสซีของปี 2019 และ 2020 มันอยู่คาบเกี่ยวตรงกลาง แต่ feeling โดยรวมเนี่ยมันเหมือนปี 2020 มากที่สุด ซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าพวกเขาจะเลือกต่อยอดกับแชสซีตัวไหนนั่นเอง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.